ในเนื้อหา แบบ APA ที่สามารถ ตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ได้ นะคะ โดย อ้างอิง เออคือแล้วแล้วแต่เราใช้คำสั่งเนาะเมื่อกี้ภาษาไทยมาเยอะไงโดยใช้อ้างอิงจาก ต่างชาติ นะคะคือถ้าเราจะเอาคนไทยก็คนไทยเนาะนะคุณนี้โดยอ้างอิงจากต่างชาตินะคะ พร้อมอ้างอิงในเนื้อหาแบบ APA ที่สามารถตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ได้ไม่เกินสิบปี ให้มันต่างชาติบ้างเมื่อกี้ไทยเยอะนะ ไม่เกิน สิบปี โดยอ้างอิงจากวิจัยต่างชาติ นะคะ เสร็จแล้วใส่โคลอนให้มัน แล้วก็วาง หัวข้อ บทที่สอง นะคะถ้าเราไม่ใส่จำนวนคำมันจะออกมาน้อยมาก น้อยมาก นะ จำนวนคำ keyword อยู่ที่จำนวนคำ ความไฮโซจะอยู่ที่จำนวนคำ นะคะเวลาปอเอกเขาทำเนี่ยนะจำนวนคำ มากกว่า ถ้าเป็นหัวข้ออย่างนี้ค่ะมันจะมากกว่า สามพัน คำเนาะคุณให้มันน้อยๆแล้วกันนะพวกเราได้ไม่ต้องแบบรอกันเยอะนะคะ เอาคุณให้มันมากกว่า สามพัน อ่ามากกว่า หนึ่งพัน คำแล้วกัน นะคะ เขียนรายละเอียดหัวข้อต่อไปนี้ พร้อมอ้างอิงในเนื้อหาแบบ APA มี keyword ก็คือที่สามารถตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ได้ ไม่เกินสิบปีโดยอ้างอิงงานวิจัยจากโดยอ้างอิงจากวิจัยต่างชาติจำนวนคำมากกว่า หนึ่งพัน คำโคลอน หัวข้องานวิจัยต่อไปนี้นะคะ